สวัสดีครับ ร้าน เอ็ม เอส Motocross นะครับ หรือช่องวิบากรักสนุกนะครับ คันนี้เป็นวิบาก จี พี เอ็กซ์ อ่าเครื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี นะครับ คันนี้มีลูกมีชักนะครับ ชักประมาณ สาม มิล แต่ไม่ทราบว่าลูกอะไรนะครับ ลูกไม่ใหญ่มากหรอกครับ ลูกอยู่ในปลอกประมาณ ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า นะครับ ลูกสูบ โอเค น้ำมันเครื่องถ่ายเรียบร้อยแล้วนะครับ ยางหลังใหม่นะครับ ยางหน้าเต็ม เบรกหน้าหลังใช้งานได้ปกตินะครับ ราคา ตอนนี้ราคายังไม่คลาดเคลื่อนนะครับ เพราะว่ารถเพิ่งมาถึงนะครับผม ก็ขอขายแค่ สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ขอแค่ สาม วัน วันนี้วันที่ แปด เนาะ แปด เก้า สิบ นะครับผม ขอ สาม วัน ราคานี้ เครื่องดีนะครับ สตาร์ททีเดียวติด อ่ะ อันนี้เดินเบาให้ดูเลย คลิปวิดีโอ lag หน่อยนะครับ โทรศัพท์ร้อน แดดร้อนมาก ช่วงนี้ โอเค ดู lag ๆไปก่อนนะครับ ก็คาบูแดดเนาะ อ่า มีชักนะครับผม เบรก กระทุ้งหลังใหม่เนาะ โอเค โซ่สเตอร์เต็มนะครับ ซื้อไปเติมน้ำมันขับได้เลย ไม่ต้องทำอะไร